โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Tower of Fantasy ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามานั่งดูคลิปตัวอย่างของ patch ใหม่นะที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้กันนะครับไม่กี่วันก่อนเนี่ยทางเพจ Official ของ Tower of Fantasy Serve Global นะครับเขาก็ได้ลงคลิปตัวอย่าง patch ใหม่มาเนาะก็เป็น แพทช์ สองจุดสาม นะครับผมซึ่งถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคนก็น่าจะมาในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยดูจากของเซิร์ฟจีนมานานแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารจากของเซิร์ฟจีนเนาะใครที่ยังไม่ได้เคยดูนะครับผมก็เดี๋ยวเรามานั่งดูด้วยกันในคลิปนี้นะครับมาดูว่าในตัวอย่าง สองจุดสาม เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมีตัวละครใหม่ๆตัวไหนที่กำลังจะมาบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับเปิดตัวมาก็จะเป็นในแผนที่ห้วงนรกสุดสับสนนะครับผม
博士は目覚めた後、ほんの少しだけ私たちと会話を交わして、彼女が放出したブラックミストのせいで外部からの監視ができなくなって、隔離キャビン内の状況がわからないし、通信をしても応答がないの。
มีมอนตายเกลื่อนเลยนะในนี้นะครับ
ネストマザーを封じ込める力を持つ存在って一体。
โอเค อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเนาะ ใครที่ติดตามมาเนี่ยก็อาจจะรู้เนื้อเรื่องนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะทุกคนก็เลยไม่ค่อยรู้เนาะว่าแบบเออตอนเนี้ยอยู่ในช่วงไหนของเนื้อเรื่องแล้วนะครับ คนเมื่อกี้ชื่อรูบิเลียนะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแม่ของรูบี้ใช่ไหมเออ
博士の言葉が本当なら、イグニスの検体が
น่าจะอย่างนั้นนะครับ
すぐ調査に向かうように。
อ่า นี่นะครับ มีการค้นพบโซนใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแผนที่ใหม่นะทุกคนที่จะมาใน สองจุดสาม นะครับ ซึ่งแผนที่ตรงนี้เนี่ยจะมาในแผนที่วีล่านะ มันจะอยู่โซนมุมซ้ายด้านบนนะครับผมจะเปิดมาอีกโซนหนึ่งของแผนที่วีล่านะครับ
通信基地でアクシデントだって？
ええ、あなたも一緒に来る？
リーア様、だいなな地区見習いエクセキューターのウーミが報告します。
อ่าเดี๋ยวก็อันนี้เป็นน้องเอ่ออูมินะครับผมเป็นตัวละครใหม่นะครับเหมือนกันแต่เห็นสีม่วงๆแบบนี้เนี่ยน้องไม่ใช่ธาตุไฟฟ้านะทุกคนน้องเป็นกายภาพเนาะใครที่เล่นกายภาพเนี่ยก็เตรียมตัวรอเปิดน้องได้เลยนะครับ
気をつけて、周りの糸に触れるなよ。
お、すごい。リーア様、助けてください。
อ่าแต่ก็ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นบอสตัวใหม่ด้วยนะที่เราจะได้เล่นนะครับผมส่วนฉากนี้นะครับก็จะเป็นฉากที่เอ่อเดี๋ยวจะมีตัวละครใหม่นะจาก
話による今はイーグスの状況を把握することが最優先事項。海底トンネルを通っていくしかない。
สองจุดสี่เนี่ยแอบมา spoil ด้วยนะทุกคนอ่าซึ่งตัวละครนี้ก็คืออีคารัสนั่นเองนะครับ
トンネルの地形に詳しい誰かに案内してもらった方がいい。
皆さんのガイドになれると思いますよ。はじめまして。
イカロスです。コードネームはマークです。
โอเค แล้วก็ตัดมาฉากนี้เนี่ยจะเป็นฉากที่แบบหลายๆตัวละครเนี่ยช่วยกันสู้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะทุกคนเปิดอีกหนึ่งตัวละครใหม่นะครับ เป็นการ spoil แบบคร่าวๆเนาะ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยจะใช้คาถาในการต่อสู้นะครับ แต่ว่าธาตุเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ ตอนที่ผมดูเนี่ยในตัวอย่างนี้นะครับน้องโจมตีเนี่ยมันจะมีเป็นประกายไฟเนาะเป็นสีส้มๆ ที่แรกผมคิดว่าน่าจะเป็นธาตุไฟนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตมันจะมีตัวอย่างออกมาอีกอันนึงนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องใช้เหมือนธาตุสายฟ้าเลยนะทุกคน ผมก็เลยไม่มั่นใจนะว่าสรุปแล้วน้องคนนี้เป็นธาตุอะไรกันแน่นะครับ หรือจะเป็นความสามารถของน้องหรือเปล่าที่สามารถโจมตีแบบเปลี่ยนธาตุได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็รอติดตามกันเนาะ แต่ว่าใน สองจุดสาม เนี่ยน้องจะยังไม่มานะครับ ณ ตอนนี้ของเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังไม่เข้าเลยนะครับผมคิดว่าน้องอาจจะเข้ามาสัก patch สองจุดสี่ หรือ สองจุดห้า นั่นแหละนะครับผม เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชื่อเนี่ยมีหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็คือน้องชื่อเมลาเนียนะ แต่ว่ายังไม่มั่นใจสรุปแล้วจะได้ใช้ชื่อนี้จริงๆหรือเปล่านะครับผม ทีนี้ทาง Official ก็มีอีกภาพหนึ่งนะครับออกมานะก็คือภาพนี้นะทุกคน อ่าก็จะเป็นภาพปกนะครับที่รวมหลายๆตัวละครอยู่ด้วยกันเนาะ ซึ่งในนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามีตัวละครไหนบ้างนะ หลักๆเลยนะครับก็คืออูมินะครับที่อยู่ขวามือเนาะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับอูมิก็คืออลิสนะครับผมก็เป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งนะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเฟนเลียนะครับผมที่อยู่ทางซ้ายมือเนาะ แล้วก็มีเนเมซิสซึ่งเนเมซิสที่อยู่ในรูปนี้เนี่ยน่าคิดนะทุกคนว่าที่เขาใส่มาแบบนี้จะเป็นการ spoil เล็กๆน้อยๆหรือเปล่านะครับว่าเนเมซิสจะเอาเข้าตู้ถาวรนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะทุกคนในเวอร์ชัน สองจุดสาม เนาะ เพราะว่าเนเมซิสเป็นตัวละคร limited ตัวแรกเลยนะที่เอาเข้ามาตั้งแต่เกมเปิดนะครับ แล้วตอนนี้เกมเราเนี่ยก็อัพเวอร์ชันมานานมากๆแล้วนะครับผม ผมเลยคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะที่ สองจุดสาม จะมีเนเมซิสเข้าตู้ถาวรนะครับสำหรับเฟนเลียนะครับเมื่อกี้ผมลืมพูดไปเนาะคือน้องเฟนเลียเนี่ยเป็นตัวละครธาตุสายฟ้านะครับผมซึ่งเป็นตัว damage หลักของทีมสายฟ้าเลยนะ ส่วนการเรียงตัวละครนะครับที่จะเข้ามาใน สองจุดสาม เนาะถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยอลิสจะมาเป็นคนแรกนะครับผมต่อจากเอนาเบลล่าเลยนะอ่าเอนาเบลล่าจบแล้วเนี่ยอลิสก็จะเข้าต่อเลยนะครับก็คือเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับอลิสเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นอูมินะครับที่เป็นธาตุกายภาพเนาะและเฟนเลียเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสุดท้ายนะครับผมของเวอร์ชัน สองจุดสาม นะครับโอเคนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับข่าวๆเนาะของเวอร์ชัน สองจุดสาม นะครับผมก็มาอัปเดตให้ฟังแล้วก็พาทุกคนมาดูนะครับเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะได้เตรียมตัวเตรียมทรัพยากรในการเปิดตัวละครกันให้พร้อมนะครับผมอยากได้ตัวอะไรเนี่ยก็เริ่มวางแผนกันไว้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังอีกเนี่ยก็รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ